สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 6 มิถุนายน วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลทีมชาติที่น่าสนใจจึงจัดกันมาให้ 2 คู่อีกเช่นเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ได้เห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา1ทุ่มในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ทีมชาติจีนพบทีมชาติไทย โดยคู่นี้จีนต่อครึ่งลูก ส่วนคู่นี้ Head to Head 5 หลังสุดที่เจอกันเป็นจีนชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและไทยชนะ 1 ครั้ง ส่วนผลงานทุกรายการ 10 เกมล่าสุดของทีมชาติจีนชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 เข้าวิน 2 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง ส่วนทางด้านทีมชาติไทยทุกรายการ 10 เกมล่าสุดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง เชื่อว่าคู่นี้รูปเกมน่าจะออกมาอึดอัดพอสมควร แต่หากดูไปที่ตัวผู้เล่นแล้วทีมชาติไทยดูจะมีทีเด็ดมากกว่าจีนอยู่นิดหน่อย เชื่อว่าคืนนี้ไทยน่าจะทำผลงานได้ดีเหมือนที่เคยบุกไปแบ่งแต้มที่เกาหลีใต้มาได้ เพราะฉะนั้นแอดมินคิดว่าคืนนี้ไทยไม่น่าแพ้หรืออาจจะมีมุมพลิกชนะได้ เพราะฉะนั้นอยู่รองไทยดีกว่า ฟันธงจีนเสมอไทย1-1 ส่วนอีกคู่เวลาตี 1:45 เป็นฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบแคนาดา โดยคู่นี้เนเธอร์แลนด์ต่อ 1.25 คู่นี้ในประวัติศาสตร์เคยพบกันแค่ครั้งเดียวเมื่อปี 1994 โดยแคนาดาแพ้ให้กับฮอลแลนด์ไป0-3 ส่วนผลงานทุกรายการ 10 เกมล่าสุดของทางฮอลแลนด์ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 เข้าวิน 5 เสมอ 0 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 8 ครั้ง ส่วนทางด้านแคนาดา 10 เกมล่าสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง คู่นี้หากวัดกันที่เรื่องของตัวผู้เล่นแล้วฮอลแลนด์ดูเหนือกว่าแคนาดาอยู่หลายขุม แถมเกมนี้ยังเป็นเกมลองระบบก่อนจะเข้าสู่ฟุตบอลยูโร 2024 แถมสถิติของฮอลแลนด์ในการเล่นในบ้าน 10 เกมหลังสุดก็แพ้แค่ 2 เกมเท่านั้น ส่วนทางด้านแคนาดาพวกเขาไม่ได้เจอทีมจากยุโรปมาตั้งแต่บอลโลก 2022 แถมเกมนี้ยังเป็นเกมอุ่นเครื่องทีมชาติเกมแรกในปี 2024 อีกด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องการจูนผู้เล่นและแผนการเล่นอาจจะยังไม่ลงตัวยิ่งบุกมาเยือนฮอลแลนด์แบบนี้ด้วยขออยู่ทางเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงเนเธอร์แลนด์ชนะแคนาดา2-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายน สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับเพิ่มทันที 300 บาท และโปรเอาใจขากีฬาเพียงฝากติดต่อกันครบ 5 วันรับโบนัสฟรีทันที หากสนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ